สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับผมพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะฮะและ EP นี้เป็น EP แรกนะครับผมปี 2025 ครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันหน่อยครับว่าปี 2024 มีกิจกรรมอะไรที่พี่ประทับใจบ้างไหมครับ หรือมีกิจกรรมอะไรรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ค่อยดีเลยว่ะนะ ว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผมไป
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกม1คลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับ2คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับโดยเริ่มต้นนะครับกิจกรรมหรือว่ากิจกรรมแรกนะครับที่เป็น 2024 นะครับก็คือ TOTY นะครับนักเตะ Team of the Year นะครับซึ่งเดี๋ยวก็อีกสักพักเดี๋ยวคงจะมานะครับในปี 2025 นะครับ Team of the Year นะครับนักเตะเหล่านี้นะครับก็ ถ้ายังไม่รวมนักเตะไอคอนนะครับก็คงจะประมาณนี้ครับนักเตะหลายๆคนนะครับก็บอกเลยว่าประทับใจมากๆนะครับนักเตะที่ประทับใจนะครับใน กิจกรรมนี้นะครับก็คงจะเป็นโรดี้นะครับคือก่อนหน้านี้ไม่เคยได้ใช้โรดี้เลยนะครับแต่พอใช้โรดี้ร่าง TOTY เสร็จปุ๊บมันรู้สึกเฮ้ยมันแน่นมันค่อนข้างที่จะ เล่นในเรื่องของเกมรับค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะ manager เนี่ยทำให้เป็นตัว meta มาณปัจจุบันนะครับในส่วนของโรดี้ครับ และไม่ได้เก่งเฉพาะในเกมนะในชีวิตจริงเนี่ยก็เก่งเหมือนกันนะครับนะทำให้เนี่ยตอนที่ไม่มีโรดี้ตอนนี้นะปัจจุบันของแมนซิตี้นะครับทำให้ฟอร์มของแมนซิตี้ค่อนข้างที่จะหลุดฟอร์มไปเยอะเหมือนกันครับดังนั้นโรดี้นะครับนอกจากจะเก่งในชีวิตจริงแล้วนะครับก็เก่งในเกมด้วยเช่นกันนะครับต่อมาครับก็เป็นโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับร่างนี้เป็นเท้า 5-4 นะครับแล้วก็ยังมีเลี้ยงเร็วอยู่นะ ประทับใจอยู่แล้วนะครับในส่วนของโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ และฟอร์มของปีนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ world class เลยแล้วกันนะครับนะคือแบบ ทำสกอร์ได้เรื่อยๆนะครับเป็นตัวแห่งความคาดหวังของลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับร่าง TOTY นี่ก็ทำออกมาได้ดีนะครับเควินเดอะบอยนะครับมีโอกาสที่สัมผัสกับเขาบ้างนะก่อนที่เขาจะเจ็บนะครับแล้วเขาก็หายไปนานเหมือนกันนะครับ <laughs> จนไปเจออีกที TOTS อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของเดอะบอยก็เป็นตัวที่ดีอยู่แล้วนะครับเป็นตัว playmaker เล่นง่ายนะครับนะจ่ายบอลดีจูดเบลลิงแฮมนะครับหลังจากที่ประสบความสำเร็จกับดอร์ทมุนด์ครับทำให้เขามีชื่อเสียงค่อนข้างดีนะครับ หลังจากที่ใช้ของจูดเบลลิงแฮมนะครับก็ทำให้รู้สึกเฮ้ยเป็นตัว meta ตัวหนึ่งเลยนะครับก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้แบบเป็นตัว meta อะไรนะแต่พอฟอร์มมันดีนะครับแล้วก็ลองใช้งานดูเฮ้ย จูดเบลลิงแฮมก็ทำให้ณปัจจุบันนะครับเป็นตัว meta ตัวหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะราคาแพงก็ตามนะครับ ในส่วนของเออร์ลิงเมาส์ฮาแลนด์อันนี้ตัวนี้ดีอยู่แล้วนะครับเป็นตัวที่ต่อส้นได้แรงได้ไกลมากๆนะครับแต่ส่วนตัวไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่ว่าในส่วนของฮาแลนด์เนี่ยจากแต่ก่อนนะครับ skill 3ดาวนะครับตอนนี้นะครับหลังๆมาเนี่ยเป็น4ดาวหมดแล้วนะครับในส่วนของฮาแลนด์นะครับเนาะร่างนี้ก็เป็นร่างที่ดีนะครับประทับใจคนนี้อีกคนหนึ่งครับควารัสเคเลียนะครับเท้า55นะครับ ตัวนี้เป็นตัวถ้าจำไม่ผิดตัวนี้เหมือนจะมี เลี้ยงเร็วตัวนี้เป็นตัวที่มีเลี้ยงเร็วตัวเดียวนะครับวิกซาร่าง96 LW เนี่ยมีตัวเลี้ยงเร็วตัวเดียวนะครับก็ประทับใจตรงที่เท้า55เล่นง่ายนะครับไปกับบอลได้ดีนะครับก็สร้างชื่อเสียงกับนาโปลีได้ค่อนข้างดีนะครับก็ ทำให้วิกซานะครับณปัจจุบันก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวยอดนิยมตัวหนึ่งนะครับถ้าเขาได้เข้ามาแล้วในคนก็นิยมใช้เหมือนกันนะครับเป็นตัวที่เล่นง่ายตัวหนึ่งนะครับในส่วนของเอ็มบัปเป้นะครับร่างนี้ก็ดีอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะย้ายไปเรอัลมาดริดนะครับ เขาเรียกว่าเป็นร่างที่ top form นะครับของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแต่ว่าปัจจุบันไม่ใช่ไม่ดีนะที่อยู่กับเรอัลมาดริดแต่แค่อาจจะเข้ากับระบบยากนิดนึงนะครับนะไม่รู้ว่า มันระบบมันคนละแบบกันกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนของเอ็มบัปเป้เนี่ยดีอยู่แล้วนะครับเล่นง่ายนะครับเนาะ LW นะครับ แล้วก็เตโออันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะมันเป็นตัวที่ <laughs> ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับอ่ะกิจกรรมนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ ชอบประทับใจนะครับ ในส่วนของตรุษจีน เดี๋ยวขอเข้าไปดูนักเตะนิดนึงนะมีตัวไหนที่ประทับใจไหม แทบจะไม่มีนะครับในส่วนของกิจกรรมตรุษจีนนะครับถ้าไม่ใช่นักเตะไอคอนพวกนักเตะไอคอนอะที่เป็น เจดอฟอะไรพวกเนี้ยนะก็ไม่ค่อยได้ประทับใจอะไรนะครับข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ มาที่ รอมฎอนนี่ก็ ไม่ค่อยมีนะนักเตะรอมฎอนนะประมาณนี้ดูหน้าก็รู้แล้วนะครับ มีแค่คนเดียวโคนาเต้นี่แหละนะครับที่ได้ใช้งานบ้างนะครับมีรอมฎอน ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับในส่วนของโปรแกรมนี้ เป็นโปรแกรมเล็กๆนะครับที่ผ่านมา น่าจะเข้ามาแค่2สัปดาห์แล้วที่สำคัญคือเปิดในแพ็คด้วยซ้ำนะครับไม่ได้มีกิจกรรมให้เล่นอะไรมากมายนะครับเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรม ที่ ไม่รู้จักนักเตะเลยนะ <laughs> เป็นนักเตะ ของลีกเมเจอร์ลีกนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ค่อยรู้จักใครหรอกนะครับ ดังนั้นก็เป็นมีแค่เมสซี่ตัวเดียวที่รู้จักนะครับแล้วก็หลุยส์ ซัวเรส เบนเตเก้อะไรพวกนี้คนที่เคยค้าแข้งที่ยุโรปอันนี้ก็พอรู้แต่ว่าโดยส่วนตัวกิจกรรมนี้ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าประทับใจเท่าไหร่นะครับ มาส่วน UCL กันบ้างอันนี้ก็เป็นเริ่มต้นจากการบวกนักเตะนะครับ <coughs> หมายความว่านักเตะคนไหนที่ฟอร์มดีนะครับ ก็จะมีการบวกอย่างเช่นเนี่ยเดลิกนะครับ อาจจะแบบทำให้ทีมเข้ารอบอะไรพวกนี้ทำให้ดีบวกนะครับ ตรงเนี้ยชอบตรงที่มันมีในเรื่องของการเก็งกำไรนะครับ เก็งกำไรได้ดีมากๆนะกิจกรรมนี้คือแบบทำหาเงินได้เยอะมากๆนะครับ กิจกรรมพวกเนี้ยตอนนั้นจำไม่ได้ว่าตัวไหนที่เราเก็งกำไรไปนะครับ อาจจะเป็นช่วง 88 89 อะไรเงี้ยที่มันจะอัพไป 90 หรือ 91 อะไรประมาณนี้ครับ ทำให้ราคานักเตะมันเด้งขึ้นไปนะครับ กิจนี้ทำให้พาน้องๆเนี่ยหาเงินได้เยอะมากนะครับ หาได้สัปดาห์ละประมาณละสัปดาห์ละ100 ล้านนะสมัยก่อนเงิน100 ล้านนี่คือเป็นเงินที่เยอะมากนะครับ ไม่เหมือนสมัยนี้นะครับ สมัยนี้100 ล้านนี่แทบจะแบบ ไม่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าสมัยก่อนคือ หลักร้อยล้านเนี่ยต่อสัปดาห์เนี่ยคือแบบเป็นอะไรที่หายากเหมือนกันครับเนาะกิจกรรมนี้นักเตะส่วนใหญ่ก็เป็นนักเตะยูฟ่าอยู่แล้วนะครับ อันนี้เรื่องของนักเตะนะไม่ติดนะครับ มันค่อนข้างดีกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าที่ติดมีโคเบลใช่ใช่ใช่ <coughs> กิจกรรมนี้ครับมีโคเบลนะครับที่ ขึ้นมาเป็นตัวนักเตะ meta ตัวล่าสุดนะครับ เกเกอร์โคเบลนะครับ ในส่วนของโคเบลก็ stat ของเขาค่อนข้างที่จะเหมาะกับการเป็น meta นะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีความเหนียวนะครับ ส่วนสูงดีนะครับ มีในเรื่องของการปาบอลไกลนะครับทำให้กิจกรรมเนี้ยของเขาเนี่ยดันขึ้นมาเป็น GK ที่เป็น meta เหมือนกันครับ ถ้า OVR สูงนะครับโคเบลก็จะได้รับความนิยมขึ้นนะครับ แต่ถ้า OVR ลดลงเนี่ยเขาก็จะไปเล่นตัวอื่นที่มัน OVR สูงขึ้นนะครับ ดังนั้นโคเบลถ้ามา OVR 104 105 คนก็จะนิยมใช้ คนก็จะกลับมานิยมใช้เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของโคเบลนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ เบลลิงแฮมอะไรพวกนี้ก็ติดลมบนเรียบร้อยแล้วครับ เป็นตัว meta ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เนาะกิจกรรมนี้ประทับใจตรงที่หาเงินได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับเนาะตรงที่เราเล่นเล่นแร่แปรธาตุในเรื่องของการเก็งกำไรนักเตะที่จะเข้ารอบยูฟ่าลึกๆอะไรประมาณนี้ครับ รอบ 8 ทีม รอบ 16 ทีม พอเข้ารอบลึกๆนะครับเรอัลมาดริดเนี่ยคือราคาแบบ สูงขึ้นมาทันตาเลยนะครับไม่ใช่ตัวนี้นะ เป็นตัวเรอัลมาดริดที่เก็งกำไรฮะเนี่ยอย่างเนี้ย โจเซลูจาก 90 หรือ ประมาณ 90 หรือ 89จำไม่ได้น่าจะ90 <coughs> ขึ้นมาเป็น90 93 เพราะว่าเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วก็ชนะด้วยนะครับก็มีความประทับใจในกิจกรรมUCL เหมือนกันนะครับหวังว่าคงจะมีในรอบหน้าเหมือนกันครับ เซนจูเรียนนะครับกิจกรรมนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไปเป็นนักเตะไอคอนมากกว่านะครับ ตัวนักเตะธรรมดาเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับกิจกรรมนี้ ไม่ได้ประทับใจอะไร มีแค่นักเตะไอคอนนะครับที่เรามาเอามาใช้งาน นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีกิจกรรมหนึ่งนะครับ แต่ว่า โดยส่วนตัวไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ เหมือนเฉยๆมากกว่านะครับTeam of the Season นะครับ TOTS นะครับ กิจกรรมนี้ครับบอกเลยว่าตัดนะครับหรือว่า nerf นะในเรื่องของพลังแฝงเลี้ยงเร็วออกไปแทบจะทุกตัวเลยนะครับ บอกเลยว่าไม่มีเลี้ยงเร็วเลยนะครับอย่างเลอา อย่างเงี้ยไม่มีเลี้ยงเร็วแต่ก่อนหน้านั้นจะมีเลี้ยงเร็วนะครับเลอาเนี่ยไม่มีเลี้ยงเร็วแล้วนะครับหลายๆตัวที่เคยมีเลี้ยงเร็วอย่าง โมซาร่านะครับ โมฮัมเหม็ดซาร่าอะไรเงี้ยเนี่ย ไม่มีเลี้ยงเร็วแล้วนะครับกิจกรรมนี้จำได้เลยว่าตัดอ้าวอันนี้ยังมีอยู่ <laughs> เอ๊ะตรงไหนที่ตัดไปนะครับก็จะมีบางคนที่ตัดไปนะครับ มีบางคนที่ตัดไปแหละจำไม่ได้เหมือนกันว่ามีใครบ้างแต่ว่ามีคนที่โดนตัดไปเหมือนกันนะครับ <coughs> กิจกรรมนี้เริ่มต้น นะในการตัดในเรื่องของการเลี้ยงเร็วออกไปนะครับ ถามว่าประทับใจตรงไหนบ้างนะครับก็ประทับใจตรงที่นักเตะ เราได้ลุ้นนักเตะทุกๆสัปดาห์นะครับว่าเฮ้ยใครจะเป็นนักเตะสุดยอดของ11ตัวจริงนะครับ นักเตะ11ตัวจริงของ TOTS นะครับนักเตะ ประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ได้สัมผัสนักเตะเยอะมากๆเหมือนกันนะครับได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะมีตัว เขาเรียกตัว ulti นะครับ ตัว ultimate ของ TOTS อีกทีหนึ่งเข้ามานะครับ เราได้สัมผัสนักเตะหลายๆคนเยอะมากๆนะครับนักเตะคนไหนที่ประทับใจในกิจกรรมนี้ใช่ไหมครับ นักเตะที่ประทับใจ ก็ กิจกรรมนี้ดูยากเหมือนกันนะเนี่ยใช้ใครบ้างก็ใช้เยอะอยู่นะ <laughs> บอกไม่ถูก ก็ใช้เยอะอยู่นะครับก็น่าจะเป็น บอกไม่ถูกเหมือนกันเหมือนกับว่าอาจจะเป็นโรนัลโดนี่แหละนะครับเหมือนจะใช้ TOTS อยู่เหมือนกันนะครับเป็นโด98นะไม่ใช่โด99นะครับ <coughs> เหมือนจะใช้โด98อยู่ครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ ใช้งานง่ายครับโดยปกติก็เคยใช้งานโรนัลโดอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยพอเอามาใช้แค่ครั้งแรกก็ยิงได้เลยนะครับCR7 ยังไงก็ยังเป็น CR7 อยู่นะครับก็ประทับใจโรนัลโดนะครับอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะไปสัมผัส โด99นะครับแต่ว่าโด98ก็ถือว่าเก่งใช้ได้เหมือนกันนั่นเองครับแล้วก็เจเรมี่ฟิมปงนะครับก็เป็นตัว meta อีกตัวหนึ่งนะครับที่มาจากน่าจะมาจากตั้งแต่ UCL มั้งเนาะ หลังจากที่ <coughs> ฮาคิมี่นะครับ drop ลงไปนะครับฟิมปงก็เข้ามาทดแทนในตำแหน่ง RB นั่นเองครับก็เป็นตัว meta ตัวหนึ่งนะ แต่หลังๆคนก็ไปใช้ตัวไอคอนกันหมดนะครับเนาะหลังไมคอน ดูรามนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับเป็นนักเตะไอคอนที่เข้ามาใหม่ทำให้รัศมีของฟิมปงนี่ก็ ลบกระแสก็ลดลงไปพอสมควรนะครับเขาก็ไปเล่นนักเตะที่แบบโหดๆอะไรประมาณนี้นะครับนะ กิจกรรมนี้ก็ประทับใจ CR7 นี่แหละนะครับ กิจกรรมต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ถัดมานะครับก็จะเป็นยูโรอันนี้คือแบบได้ลุ้นจริงๆนะครับกิจกรรมยูโรนี่ก็ บอกเลยว่านักเตะ 11 ตัวจริงนะครับที่ เป็น the best of 11 นะครับในนักเตะยูโรก็โอ้โหกว่าจะลุ้นกันได้นะครับก็สุดท้ายก็รอบชิงนะครับ รอบชิงก็ตามนั้นแหละครับพี่ผมไม่ นักเตะสเปนค่อนข้างเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับนักเตะที่แจ้งเกิดนะครับในกิจกรรมยูโรนี่ก็คือยามินยามาลนะครับแล้วก็นิโควิลเลียมนี่ก็มีกลิ่นมาตั้งแต่ต้น ซีซั่นของเกมนี้แล้วครับด้วยความที่นิโควิลเลียมเนี่ยมีเรื่องเท้า 55 นะครับ ก่อนเป็นร่างแรกของเขานี่คือ RM นะครับสุดท้ายเขาก็มา แจ้งเกิดที่ LW นะครับก็หลังจากอยู่ LW ก็อยู่ยาวๆเลยนะครับนะนักเตะ นิโควิลเลียมเนี่ยก็จะมาในตำแหน่ง LW เรื่อยๆนะครับนะในหลังๆมานะครับแต่ก่อนหน้านี้ตำแหน่งที่เขาแจ้งเกิดกับเกมนี้นะครับ คือ RM นะครับอ่ะในส่วนของนักเตะคนไหนที่เรา ประทับใจนะครับก็มีโรดี้นี่แหละ <laughs> โรดี้อีกแล้วนะครับโอ้ไม่เบื่อบ้างเหรอพี่ ก็มันก็ดีจริงๆครับโรดี้นะครับ แต่ไม่ใช่ร่าง101นะหรือว่าร่าง101วะจำไม่ได้ว่าเราใช้ร่างไหนนะฮะแต่เอาเป็นว่า โรดี้นี่แหละที่รู้สึกว่าใช้งานเรื่อยๆมานะครับ โรดี้เข้ามาทีไรคือใช้ตลอดนะครับ นะก็เป็นกิจกรรมที่ได้ลุ้นกันนะครับตั้งแต่แมตช์แรกนะครับจนถึงแมตช์สุดท้ายนะครับ นักเตะก็ที่เข้ามาก็ประมาณนี้นะฮะมีใครแจ้งเกิดอีกไหมนอกจากยามินยามาล ก็มีตัวนี้นะครับเนี่ยเดียโก้คอสตานะครับช่วยเซฟให้โปรตุเกสนะครับเข้ารอบลึกๆได้นะครับรอบ8ทีมสุดท้ายถ้าจะไม่ผิดนะครับในเรื่องของการดวลจุดโทษถือว่ามีเซฟเหนียวๆสำคัญมากๆเลยนะครับทำให้ร่างนี้นะครับมีในเรื่องของคุณสมบัติดวลตัวต่อตัวนะครับ มาจากไหนไม่รู้รู้แต่ว่าตอนนั้นคือเหนียวมากเซฟมากนะครับเดาทิศทางถูกแม่นยำมากนะครับดังนั้นทาง EA ก็เลยมอบ skill ให้ดวลตัวต่อตัวให้นั่นครับนะก็เป็นตัวเดียว หลังๆมาเริ่มเห็นแค่ นี่แหละดิโก้คอสตาเนี่ยครับที่มีดวลตัวต่อตัวนั่นเองครับนะกิจกรรมนี้ก็ประทับใจนะครับเล่นหลายวันเหมือนกันครับประมาณ 40-50 วันเหมือนกันนะฮะ โคปาอเมริกานะครับด้วยความที่ ช่วงที่เขาเรียกว่าเบรก ในส่วนของ ลีกนะครับทำให้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แข่งขันของ ประเทศนะครับนะของโคปาก็จะมีการแข่งขันเหมือนกันครับถามว่าประทับใจอะไรบ้างนะครับ กิจกรรมนี้ มัน ไม่ค่อยเลยนะมันเหมือนกับ เป็น กิจกรรม ที่รู้สึกว่าทำไมนักเตะมันไม่ค่อยรู้จักกัน <laughs> อันนี้กิจกรรมนี้เฉยๆแล้วกันครับเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่มีความประทับใจอะไรเป็นว่านูเยสนูเยสร่างนี้ประทับใจนูเยสร่างนี้แล้วกันครับตรงที่ skill move 4ดาว <coughs> ปกตินูเยสนะครับจะมี skill move 3ดาวนะครับ แต่ร่างนี้มี4ดาว แล้วก็ร่างถัดไป TOTS เหมือนจะเป็น3ดาวเหมือนเดิม แล้วก็ร่างสุดท้ายก็จะเป็นกิจกรรมล่าสุด ที่ผ่านมานะครับเป็น4ดาวนะครับ แต่ร่างนี้คือ4ดาวก็ประทับใจนะครับ ตรงที่อย่างน้อยก็4ดาวไอ้เรื่องเท้าไม่เป็นไรหรอก ถ้า4ดาวยังไงก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับ มีแค่นี้จริงๆ ในกิจกรรมโคป้านะครับ จอมเปลี่ยนร่างนะครับ ก็เป็นอะไรที่เน้นเสียงเน้นความตลกแล้วกันนะครับ ในกิจกรรมนี้นะครับ ก็เป็นนักเตะที่เข้ามาก็ประมาณนี้ครับ เป็นการสลับตำแหน่งนะครับ ในตำแหน่งที่เขาเคยเล่นมาก่อนนะครับ หลายคนอาจจะงง เฮ้ย โอนาน่าเคยเล่นตำแหน่ง CDM ด้วยเหรอ อ้าว งงเลยนะครับ <laughs> เคยเล่นนะครับ ก่อนที่สุดท้ายก็จะไปเป็นผู้รักษาประตูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประทับใจใครเหรอ ประทับใจแคมโปสนี่แหละ <laughs> แต่ไม่เคยใช้นะ ไม่เคยใช้ ถ้าใช้ ในตัวจริงก็คือมีปีเตอร์เคาส์นะครับ ใช้เป็น GK ใช้นูเยสในตำแหน่ง CB นะครับ แต่ถามว่าชอบใครที่สุด ชอบแคมโปสเนี่ยคือด้วยรูปร่างนะครับ 170 เซนติเมตรนะครับ ด้วยความเป็นผู้รักษาประตูที่อยู่ท้ายสุดนะครับ แต่เอามาจับมาเล่นเป็นกองหน้า เขาคือพูดง่ายๆว่าเขาเคยเล่นกองหน้ามาก่อนนะครับ เนี่ยมี skill move 4ดาว <laughs> skill move 4ดาวเท้าดีด้วยอีกต่างหากครับ stat ดีนะครับ มันก็เลยเป็นอะไรที่เฮ้ย น่าสนใจว่ะ แต่ว่าไม่เคยใช้งานจริงๆนะ ในส่วนของแคมโปสนะครับ ประทับใจตัวนี้นะครับ แต่ตัวที่ใช้งานจริงก็มีปีเตอร์เคาแล้วก็นูเยสนั่นเองครับ กิจกรรมนี้ก็สร้างเสียงฮือฮาได้พอสมควรเหมือนกันนะฮะ Sunshine Baller นะครับ ก็ยังเป็นกิจกรรมที่นักเตะพักผ่อนอยู่นะครับ คือเขาแข่งจบแล้วนะครับ ในพวกทัวร์นาเมนต์ ยุโรปหรือว่าอเมริกาใต้พวกนี้แข่งจบแล้วนะครับ ก็จะเป็น Sunshine Baller คนที่ไม่ได้แข่งนะครับ ก็จะมีใครบ้างก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณเนี้ย ประทับใจใครเหรอ เฉยๆนะ เฉยๆนะครับ แต่เอาเป็นว่านักเตะกลุ่มนี้มันสร้างกำไรได้นะครับ มันสร้างกำไรได้นะครับ กลุ่มนี้ ไม่ได้ประทับใจใครเป็นพิเศษนะครับ ในกิจกรรม Sunshine Baller มันมาแป๊บเดียวนะครับ 2 อาทิตย์ นี่ Hall of Legend ตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจ กิจกรรมนี้นะครับ ก็นักเตะนอกจากนักเตะเหล่านี้นะครับ ก็จะมีนักเตะไอคอนอย่างเป็นโรนัลโดนะครับ แน่นอนว่ากิจกรรมนี้โรนัลโด หรือคานาวาโร่นะครับ ที่ แจ้งเกิดกับกิจกรรมนี้ได้ดีนะครับคานาวาโร่เนี่ยก่อนหน้านี้ คนก็ไม่ได้ค่อยนิยมอะไรนะครับคานาวาโร่นะแต่ว่าในกิจกรรมนี้คือคานาวาโร่101นี่คือแบบโคตรดีนะครับ AI ดีมากนะครับ ก่อนหน้านั้นนะณช่วงนั้นนะครับ AI ดีนะครับ อาจจะตัวเล็กหน่อยแต่ว่าการเข้าบอลการอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะทำได้ดี แล้วโรนัลโดก็คืออะไรก็ คือเป็นช่วงนั้นเป็นช่วงที่ 80% คนใช้โรนัลโด R9 เลยนะครับ ลงแรงทีไรคือมีแต่โรนัลโดนะครับและที่สำคัญคือ กิจกรรมนั้นอ่ะเขาแจกนักเตะให้ค่อนข้างดีมีโรนัลโดตัว 98 มีกูตัวเอ้ยโทษที มีฟานเดอร์ซา มีอะไรพวกนี้ตัวร่างเล็กนะครับของนักเตะไอคอนต่างๆนานาให้นะครับทำให้ทุกคนเนี่ยมีของดีๆกันทั้งนั้นนะครับนักเตะที่ประทับใจในตัวธรรมดาเหรอ ไม่ค่อยมีนะครับมีแค่โรนัลโดนี่แหละมีแค่โรนัลโดคานาบาโร่เนี่ยครับที่รู้สึกประทับใจนะครับในกิจกรรมนี้ครับ มันก็รวมเอานักเตะไอคอนมานะ พวกนักเตะชุดปัจจุบันธรรมดาธรรมดาตัวนี้ก็เป็นแบบเหมือนเป็นไม้ประดับมากกว่านะครับเหมือนกับเอานักเตะไอคอนมาขายมากกว่านะครับ Dynasty ก็คือกิจกรรมพี่น้องพ่อลูกอะไรพวกนี้เกี่ยวกับสายเลือดนะครับกิจกรรมชื่อก็จะพี่น้องก็จะเหมือนกันซาวิดก็จะมีซาวิด GK มีซาวิดCM นะครับ มิดิโควิดซาวิดนะประมาณนี้นะครับนี่ข้างบนเนี่ยครับ ซาวิดเหมือนกันนะครับชาร์ลอตเบคก็เหมือนกันนะครับเมนดี้ก็เหมือนกันนะครับแม็กอลิสเตอร์เหมือนกันนะครับประทับใจใครก็จากที่ใช้ทั้งคู่นะพี่น้องทั้งคู่ที่เคยเอาเข้าทีมนะก็มีซาวิด CM แล้วก็ซาวิด GK นี่แหละครับที่ประทับใจที่สุดนะครับเพราะว่าทั้งสองคนคือเป็นตัวที่ใช้งานดีเป็นตัว meta นะซาวิดด้านนี้ครับ สูงมากครับ202นะครับใครที่ไม่เคยใช้ก็ลองใช้ดูนะครับแต่ปัจจุบันก็อาจจะ OVR จะน้อยไปแล้วล่ะนะครับซาวิดร่างนี้ยังได้อยู่นะครับยังก็เห็นคนเล่นบ้างอยู่นะครับ ก็ยังเป็นตัวที่ ชอบนะครับประทับใจนะในกิจกรรมนี้นะครับ ถัดมาครับก็เป็น Retro Star Retro Star นี่ก็เป็นกิจกรรมที่ ถือว่ามันจะมีในเรื่องของการแลกแต้มนะครับที่ออกมาค่อนข้างง่ายนะครับได้คันโตน่าได้อะไรพวกนี้ได้เยอะแยะมากมายวิดดิตอะไรพวกนี้นะครับที่เป็นตัวที่ไม่สามารถขายได้คือว่าเป็นตัวที่เป็นกิจกรรมที่แจกค่อนข้างดีเหมือนกันแต่แค่เป็นนักเตะที่ขายไม่ได้เรทการออกค่อนข้างดีนะครับ ตัว101เนี่ยออกกันพึบเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยกิจกรรมนี้นะครับประทับใจใครโรนัลโดร่างนี้ไม่มีโอกาสได้จับนะครับ มีกูตัวนะครับกูตัวต้องบอกเลยว่ากูตัวหายไปนานมากนะครับตั้งแต่ตัว OVR 92 นะครับในกิจกรรมโอ้นานมากแล้วนะครับ กลับมาอีกทีหนึ่งนั่นก็คือ OVR 100 นะครับประทับใจกูตัวตรงที่เขากลับมาแล้วนะครับ และก็ร่างปัจจุบันคือ 104 นะครับ ในที่สุดก็กลับมาจนได้นะครับเป็นตัวเมตาที่หวนคืนการกลับมาได้ดีมากๆนะครับในส่วนของกูตัวนะครับ ประทับใจคนเดียวนะครับ <laughs> ถัดมานะครับ โมเมนต์อันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับดวลแข้งก็ไม่ใช่นะฉลองครบรอบ1ปีนะครับซึ่งผ่านมาไม่นานนี้นั่นนี่ครับถามว่าประทับใจใคร กิจกรรมนี้ กิจกรรมนี้มันจะมีตรงนี้ให้พวกเรานะครับ เกี่ยวกับนักเตะที่แบบเกี่ยวกับการทำผลงานได้ดีนะครับ ก็จะ OVR เพิ่มนะครับ อย่างลาเวียจาก 100 เป็น 102 อะไรประมาณนี้ครับ ก็คนก็เก็งกำไรกันได้เยอะเหมือนกันครับในกิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็แจกค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ โดยปกติก็คือมันกิจกรรมทำออกมาได้ดีครับ ในการฉลองครบรอบ1ปีนะก็โดยรวมๆก็มีความประทับใจนะครับ เชิงบวกนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถามว่า ไม่ได้ประทับใจเป็นใครเป็นพิเศษนะครับ 103 ที่เราใช้งาน มีไหมหน้าตาแบบนี้ไม่มีเลยนะครับส่วนใหญ่ไปเป็นไอคอนมากกว่านะครับ ไอคอน มากกว่าแต่โดยรวมชอบนะกิจกรรมAnniversary ปีที่2นะครับ ชอบนะครับ พวกนี้ตัวนี้ มันเป็นกิจกรรมย่อยๆนะครับ ตัวนี้มาแค่2สัปดาห์นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ นักเตะกับจักผู้ใดบุนะครับ ไม่รู้จักจักคน <laughs> รู้จักบ้างอยู่ แต่ไม่ได้รู้จักกันทุกคนนะครับกิจกรรมนี้แทบจะไม่มีอะไรเลย แต่นักเตะราคาค่อนข้างแพง อ่ะแล้วก็ กิจกรรม Trick or Treat นะครับTrick or Treat นี่ก็เป็นกิจกรรมที่นักเตะดีๆเข้ามาเยอะมากนะครับ หลายๆตัวได้สัมผัสเหมือนกันนะฮะ เลอา เวอร์จิล ฟานไดหรือนักเตะอ๋อจำได้ละกิจกรรม Anniversary นี่คือมีแกเรตเบลนะครับ แกเรตเบลกลับมานะครับ โทษทีอาจจะต้องย้อนไปนิดนึง มีแกเรตเบลกลับมานะครับในกิจกรรม Anniversary เนี่ยประทับใจแกเรตเบลเนี่ยเพราะว่าการกลับมาของเขาทำให้ในส่วนของปีกขวานะครับ หลายๆคนใช้แกเรตเบลถึงแม้ว่าจะมีเท้า 5-3 ก็ตามนะครับ แต่ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเราใช้เท้าซ้ายในการยิงนะครับ แต่ถ้า VSA จะอาจจะปวดหัวนิดนึงนะครับในนักเตะTrick or Treat ทำออกมาได้ดีนะ โดยปกติ Trick or Treat เนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับใน 2-3 ซีซั่นที่ผ่านมานะครับ แต่ซีซั่นนี้ทำออกมาได้ดีมาก มีความประทับใจในนักเตะหลายๆคนครับ นักเตะที่แจ้งเกิดในรอบนี้ก็คือเคียวเกเรสนะครับโยเกเรสอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ ซึ่งไม่รู้ว่าอนาคตจะมาร่วมงานหรือมาจอยกันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับนะตอนนี้ ในส่วนของโยเกเรสนะครับ ก็มีเขาเรียกว่า จะบอกว่าเป็น meta ก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าคนก็ไม่ได้เล่นกันทุกคนนะครับ มันยังมีติดปัญหาในเรื่องของ skill move 3ดาวอยู่นะครับ แต่หลายๆคนก็เอามาสับ หายอะไรพวกนี้ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยคือเป็นคนที่แจ้งเกิดได้ดีคนหนึ่งครับใน ชาโนลูใช่ไหมครับตัวนี้ก็เป็นแจ้งเกิดในเรื่องของ manager นะครับ เท้า 55 นะครับทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับในตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ ซอนก็ถือว่ากลับมาได้บ้างอยู่นะครับ แต่ก็ OVR น้อยไปหน่อยนะครับ สุดท้ายก็โดนตอนณปัจจุบัน OVR ก็ 105 ไปแล้วนะครับ แต่ซอน มีซอน 104 เข้ามาทดแทนนะครับ ในกิจกรรมล่าสุดครับ ก็ประทับใจนะกิจกรรมที่ออทิสทำออกมาได้ดีครับ วันแห่งความตายนะครับ กิจกรรมนี้แทบจะ ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ ก็มีนูเยสเนี่ยนะครับที่เราได้ใช้บ้างอยู่นะครับนูเยสล่างนี้102นะครับ ที่เหลือก็เฉยๆนะ มันเป็นกิจกรรมเปิดแพ็คเฉยๆนะครับ มันไม่มีอะไรเลยนะกิจกรรมนี้ UCL 25กิจกรรมนี้มานะครับ ก็มาแป๊บเดียวมันมาในแพ็คนะครับ มันมาในร้านค้ามันไม่ได้ทำให้เรา อะไรเลยนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่ายังคงเส้นคงวาอยู่นะครับ ในเรื่องของ8รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ใครที่ทำผลงานได้ดีก็จะบวก OVR ไปนะครับ คนที่ติด 1 ใน 8 ครับ อันดับ 1 ถึง 8 นะครับ ที่เข้ารอบนะครับ ก็จะบวก 2 นะครับ ที่แน่ๆลิเวอร์พูลอาจจะบวก 2 ก็ได้นะครับ <coughs> โชบอสลาอาจจะจาก101เป็น 103 ครับ ใครที่ลืมไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ทิ้งทบทวนให้นิดหนึ่งนะครับ อันดับที่ 9 ถึงอันดับที่ 24 นะครับ จะบวกแค่ 1 นะครับ ดังนั้นก็นักเตะเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะ บวก OVR ได้อยู่นะครับ ยังเส้นทางมันยังไม่จบนะ ตอนนี้แข่งไป 4 นะครับ โทษทีแข่งไป 5 นะครับ จาก 8 ใช่ไหม มันขาดอีก 6 จาก 8 นะครับ มันขาดอีก 2 เกมหรือว่า 3 เกมประมาณนี้ครับผม ดังนั้นเนี่ยมันอยู่เส้นทางที่มีโอกาสที่จะบวก OVR นักเตะได้อยู่นะครับอ่ะกิจกรรม บัลลงดอร์นะครับกิจกรรมนี้ก็ บอกเลยว่านักเตะบัลลงดอร์เข้ามาแบบเต็มแม็กซ์จัดเต็มจริงๆนะครับ เสียเงินเยอะจริงๆในกิจกรรมนี้นะครับ <laughs> เพื่อที่จะได้ตัวดีๆนะครับ สุดท้ายก็นั่นแหละนะครับ ราคาแล้วก็ที่สำคัญคือ <coughs> ราคานักเตะคือแพงมากนะครับโรนัลโด R9 เอ๊ะกิจกรรมนี้ก็ยังอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่อยู่แล้ว <laughs> อ้าวโรนัลโดคือสร้างปรากฏการณ์มากๆแล้วครับ R9 เนี่ยคือ 8,000 ล้านนะครับ ราคาไม่ลงเลยนะครับ แพงจัดๆนะครับ เป็นแพ็ค 10 แถม 1 ที่เกลือที่สุดเลยนะครับ ตั้งแต่เปิดมาหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่านักเตะดีๆเข้ามาเยอะนะครับ แต่ว่าก็แลกมาด้วยกับความที่แพงมากๆเลยนะครับ ในกิจกรรมนี้ก็ชอบนะ ชอบอยู่ 1 ก็คือนักเตะดีนะครับ 2 ก็คือ มันทำออกมาได้ดีครับ ในส่วนของกิจกรรมบัลลงดอร์นะครับ Trophy Titan นะครับ กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ประทับใจเหมือนกันนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของกิจกรรม Winter Wonder ก็คือในเรื่องของนักเตะที่ไม่สามารถขายได้นะครับ เราสามารถที่เอาไปแลกโดยการันตีได้นะครับ เราก็คำนวณนู่นนี่นั่นไปนะครับ <coughs> ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ คนที่เฮ้ยสายฟรีแบบเฮ้ยไม่มีงบที่จะซื้อนักเตะแบบดีๆ แต่ว่า ถ้าเราสามารถที่จะ ใช้เจียดเงินส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอานักเตะไปแลกนะครับ แล้วก็เอามาใช้เนี่ยมันก็ถือว่าใช้ได้ยาวๆนะครับ อย่างชไมเคิล105อะไรพวกนี้ครับแพงมากนะครับในตลาด แต่ถ้าเราเอาแต้มไปแลกเนี่ยก็จะถูกกว่านะครับ หรือแม้กระทั่งไมคอนนะครับ เราก็ใช้แต้มไปแลกก็จะถูกกว่าอะไรประมาณนี้ครับ พวก105พวกเนี้ย อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ และก็กิจกรรมปัจจุบันนะครับ ก็ถือว่าก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ในส่วนของนักเตะที่ เอาไปแลกแบบการันตีเนาะนักเตะที่ไม่สามารถซื้อขายได้แล้วเราเอาไปแลกนะครับ ก็ถือว่าบางตัวก็อาจจะ ถูกอยู่ในมาตรฐาน บางตัวก็ถูกกว่าปกตินะครับ ก็ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าทีมของเราขาดเหลืออะไรยังไงนะครับผมและนี่ก็คือการรีวิวนะครับกิจกรรมใน 1 ปีที่ผ่านมานะครับ ประทับใจกิจกรรมไหนนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็ ประทับใจหลาย ๆ กิจกรรมนะครับบางกิจกรรมก็รู้สึกว่าแทบจะจำไม่ได้เลยเฉยๆอะไรประมาณนี้ครับโดยเฉพาะกิจกรรมที่เข้ามาในแพ็คนะครับ ก็ไม่ได้เล่นมากมายก็เฉยๆมากกว่านะครับ กิจกรรมไหนดีก็เราก็ว่าดีนะครับผม ก็ปี 2025 นะครับ ก็เล่นไปด้วยกันต่อแล้วกันนะครับผม นะแล้วก็สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จหรือว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตใน 2025 นะและที่สำคัญคือขอให้ทุกคนดวงดีแล้วกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้คือเกมวัดดวงนะครับผม นะการจะได้นักเตะดีๆมาเนี่ยบางทีมันก็อาจจะต้องพึ่งพาดวงเหมือนกันนะครับ บางคนไม่ต้องเติมเยอะนะครับ เปิดแค่เพชรก็ได้ของดีๆแล้วอะไรประมาณนี้ก็อาจจะนี่แหละขึ้นอยู่กับดวงนะครับ <laughs> ดังนั้นนะครับขอให้ดวงอยู่กับน้องๆทุกๆคนแล้วกันนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยขอให้โชคชัยมีวัวแล้วกันครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่นะครับ สวัสดีครับ